อึ้งสุดช็อค คำทำนายคนเกิดราศี.กุมภ์ ดวงชะตาปลายเดือนมีนาถึงช่วงสงกรานต์ โชคลาภเงินทองหล่นทับ สวัสดีครับท่านผู้ฟังและผู้ชมทุกท่านครับ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้จัดทำด้วยนะครับ คำทำนายดวงชะตาคนที่เกิดในราศี.กุมภ์ โชคลาภเงินทองหล่นทับแบบไม่ได้ตั้งตัว ปลายเดือนมีนาคมจนถึงช่วงสงกรานต์นี้ ชีวิตของท่านจะผันเปลี่ยนไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป มีเกณฑ์ดวงชะตาที่ดีเลยทีเดียว และไม่เคยเกิดขึ้นอย่างแน่นอน เกณฑ์ดวงชะตาของคนที่เกิดในราศี.กุมภ์ เป็นเกณฑ์ที่จะเป็นเศรษฐีใหม่ป้ายแดง แต่ต้องระมัดระวังในการใช้ชีวิตในแต่ละวันให้ดีในช่วงนี้ บางครั้งบางทีก็อาจจะมีเรื่องเข้ามาให้ท่านนั้นหนักใจทุกข์ใจ ทำให้การใช้ชีวิตนั้นเป็นไปแบบไม่ราบรื่นอย่างที่ควร อยากให้คนที่เกิดในราศี.กุมภ์ ในช่วงนี้จะเป็นช่วงรอยต่อระหว่างปีของไทย ช่วงปลายเดือนมีนาจนถึงช่วงสงกรานต์ นับว่าหลายๆราศีนั้นจะมีพลังที่อ่อนแรงลง ทำให้หลายสิ่งหลายอย่างจะลุมเล้าเข้ามาในชีวิต ทำให้ชีวิตของท่านนั้น ใช้ชีวิตได้อย่างยากลำบาก แต่สิ่งเหล่านั้นจะไม่เป็นอุปสรรคถ้าท่านสามารถหลีกเลี่ยงหรือบังคับตัวเองให้อยู่ในกรอบ สิ่งเหล่านั้นก็จะไม่สามารถทำอะไรท่านได้ และถ้าท่านทำหรือควบคุมสิ่งเหล่านั้น เกณฑ์ดวงชะตาของชีวิตท่าน ช่วงนี้ชาวราศี.กุมภ์จะมีเกณฑ์ดวงชะตาที่แรงเอามากๆมีเกณฑ์จะเป็นมหาเศรษฐี เพราะว่าช่วงนี้ปลายเดือนมีนาคมถึงช่วงสงกรานต์ดาวประจำราศีของท่านได้โคจรมาประจำราศีเรียบร้อยแล้ว จึงทำให้คนที่เกิดในราศีนี้ ดวงชะตาของท่านเป็นคนที่มีดวงชะตาที่แรงเอามากๆดวงการเงินดวงการงาน รวมถึงดวงมหาเศรษฐีของท่านถึงข่าวที่ท่านนั้นจะได้บอกลาความยากจนสักที นับจากนี้เป็นต้นไป ชีวิตของท่านจะเปลี่ยนแปลงไปไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เพราะว่าบุญเก่าจะหนุนนำชีวิตของท่าน บวกกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยปกปักรักษาชีวิต จะคอยหนุนนำชีวิตให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองในด้านต่างๆแล้วก็ขอให้คนที่เกิดในราศี.กุมภ์ในช่วงนี้ควรระมัดระวังอย่าประมาทในการใช้ชีวิต เพราะจะมีปัญหาเข้ามาสู่ตัวของท่านในช่วงนี้ ถ้าหากควบคุมปัญหาเหล่านี้ได้ ดวงชะตาดวงเฮงของท่านจะพุ่งแรงเอามากๆจนคนรอบข้างของท่านนั้นต้องอึ้งตามกันเลยทีเดียว คนที่เกิดในราศีกุมควรระมัดระวังมีดังนี้ เรื่องที่หนึ่ง ควรระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องอารมณ์ของตัวเอง เพราะว่าช่วงนี้จะมีหลายสิ่งหลายอย่างเข้ามาในชีวิต ทำให้ตัวของท่านนั้นเกิดอารมณ์หงุดหงิดง่าย และบางครั้งท่านจะไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ในเรื่องบางเรื่อง หรืออาจจะมีคนที่เข้ามาก่อกวนหรือเข้ามาสร้างความรำคาญให้กับชีวิต ท่านนั้นอาจจะใช้อารมณ์ในการแก้ไขปัญหา ให้คนที่เกิดในราศีกุมนี้ ควรระมัดระวังในเรื่องนี้ อย่าให้เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นโดยเด็ดขาด เพราะว่าอาจจะทำให้ชีวิตถึงขั้นเลือดตกยางออกเลยทีเดียว อาจจะเป็นเรื่องใหญ่โตเป็นเรื่องคดีความกันได้ เพราะคนที่เข้ามาสร้างความรำคาญให้ท่านนั้น อาจจะมาในรูปแบบของคู่แข่งทางด้านการงานต่างๆเพื่อที่จะไม่ให้ชีวิตของท่านนั้นเจริญรุ่งเรืองได้ ก็ขอให้คนที่เกิดในราศีนี้ระมัดระวังหรือหลีกเลี่ยง และให้ควบคุมอารมณ์ของตัวเองให้ได้ ถ้าท่านทำได้ ดวงชะตาของท่านนั้นไม่ต้องพูดถึง เพราะว่าช่วงนี้ถัดจากนี้เป็นต้นไป จนถึงช่วงสงกรานต์ดวงชะตามีเกณฑ์ที่ดีที่แรงอยู่แล้วท่านจะประสบความสำเร็จในทุกๆด้าน เรื่องต่อมาท่านอาจจะถูกหลอกลวงหรือถูกหลอกให้ลงทุนในเรื่องต่างๆไม่ว่าจะเกี่ยวกับกิจการงาน หรือธุรกิจต่างๆจะมีหลายคนหลายท่านเข้ามาหลอกล่อให้ท่านนั้นไปร่วมลงทุนด้วย อยากให้คนที่เกิดในราศีกุมลองคิดไตร่ตรองให้ดี ว่าคนที่เข้ามาแสวงหาผลประโยชน์จากตัวของท่าน ท่านรู้จักตัวของเขาดีหรือไม่ บางครั้งบางท่าน อาจจะถูกหลอกแบบง่ายๆจนธุรกิจที่ท่านได้ทำอยู่นั้นและเงินทองที่มีอยู่อาจจะหมดไปและล้มละลายได้ ถ้าหากท่านไม่มองคนให้ดีๆอย่ามองคนเฉพาะรูปร่างภายนอก เรื่องลงทุนในกิจการงานต่างๆถือว่าเป็นเรื่องใหญ่ในการใช้ชีวิตของท่าน อย่าไว้ใจใครร้อยเปอร์เซ็นต์ หลีกเลี่ยงได้ให้หลีกเลี่ยงหรือประคับประคองสิ่งเหล่านี้เพราะกิจการงานที่ท่านได้ทำอยู่นั้นมีดีอยู่แล้วไม่จำเป็นต้องไปลงทุนกับใคร หลีกเลี่ยงได้ให้หลีกเลี่ยง หลังจากนี้ไปจนถึงช่วงสงกรานต์ชีวิตของท่านจะดีขึ้นผิดจากเดิมอย่างแน่นอน เรื่องสุดท้ายเรื่องอุบัติเหตุที่จะเข้ามาเกี่ยวพันในชีวิตของท่าน ชาวราศีกุมควรระมัดระวังเรื่องนี้เป็นพิเศษ เพราะว่าถัดจากนี้ไปจนถึงช่วงสงกรานต์ ชีวิตของท่านจะพบเจอกับสิ่งต่างๆหรือสิ่งไม่ดีเข้ามาในชีวิต อยากจะให้คนที่เกิดในราศีกุมใช้ชีวิตอย่างระมัดระวัง ท่านนั้นอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้ง่ายเพราะว่าช่วงนี้มารผจญต่างๆจะมาในรูปแบบเจ้ากรรมนายเวรที่จะมาหมายปองเอาชีวิตของท่าน อยากให้ท่านนั้นระมัดระวังในการใช้ชีวิต หรือว่าการใช้รถใช้ถนนก็อยากให้ขับอย่างมีสติอย่าประมาทโดยเด็ดขาด เพราะว่าเจ้ากรรมนายเวรหมายปองเอาชีวิตของท่านอยู่ ถ้าหากเรามีสติสัมปชัญญะเต็มร้อยเต็มที่และไม่ประมาทนั้นอุบัติเหตุเหล่านี้ก็จะไม่สามารถเกิดขึ้นกับเราได้ ไปไหนมาไหนก็ควรระมัดระวัง ก็อยากให้คนที่เกิดในราศีกุม อยากให้ใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังในช่วงนี้ จนถึงช่วงสงกรานต์ถ้าหากประคับประคองหรือควบคุมสิ่งเหล่านี้ได้ ชีวิตของท่านนั้นมีเกณฑ์ที่จะรวยเป็นมหาเศรษฐีอย่างแน่นอน อยากให้หลีกเลี่ยงสิ่งต่างๆที่เข้ามาในชีวิต ดวงชะตาการเงิน ดวงชะตาการงาน ดวงมหาโภคทรัพย์ของท่านจะเปิดในช่วงนี้ อยากให้ท่านนั้นเปิดทรัพย์รับโชคและหลีกเลี่ยงสิ่งต่างๆหลังจากนี้ชีวิตของท่าน จะประสบความสำเร็จในทางด้านการงาน รวมทั้งทางด้านการเงิน จะไม่มีคำว่าอุปสรรคเข้ามาขวางทางได้อีก เพราะบุญเก่าจะหนุนนำชีวิตของท่าน ให้มีชีวิตที่เจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไป สำหรับคนที่เกิดในราศีกุมที่เข้ามาฟังคลิปวิดีโอนี้ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญอย่างแน่นอน เพราะว่าเบื้องบนได้ลิขิตเอาไว้แล้ว ว่าให้ท่านนั้นได้มาประสบพบเจอกับคลิปวิดีโอนี้ เพื่อที่จะให้ชีวิตของท่านนั้นประสบพบเจอหรือให้ได้ระมัดระวังสิ่งต่างๆที่เข้ามาในชีวิต เพราะเกณฑ์ดวงชะตาของท่านเป็นเกณฑ์ดวงชะตาที่ดี จึงมีคำทำนายนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะเตือนสติคนที่เกิดในราศีกุม และจะส่งผลให้ชีวิตของท่านนั้นประสบความสำเร็จในสิ่งที่ตั้งหวังเอาไว้ และอยากให้คนที่เกิดในราศีกุม ทำบุญทำทานอุทิศบุญอุทิศกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวร เพื่อที่จะให้ผลบุญเหล่านี้ส่งผลถึงตัวท่านโดยเร็ว ขอให้คนที่เกิดในราศีกุม น้อมรับคำทำนาย และกล่าวคำว่าสาธุสามครั้ง พร้อมกับอธิษฐานในสิ่งที่อยากประสบความสำเร็จ สาธุ ความเชื่อและความศรัทธาเป็นสิทธิส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง และขอขอบคุณแหล่งข้อมูล เจ้าของที่มาเนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ด้วยนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่ท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม ช่องชยันโต Channel ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้กราบสวัสดีครับ